สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ อ่าตอนนี้นะครับกำลัง จัด แต่งบ้านหลังใหม่นะครับ ของทอฟฟี่นะครับ
อีดอร่า ไปแม่
เอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่
อีดอร่า
อีห่า
อีดอร่า
มึงโง่ดีๆกับมากู
สติ๊กครับสติ๊ก
ต้องบอกว่าแต่
คุณโดรา
ฮะ
คุณโดรา
แล้วก็พี่บีนะครับ บีนัวครับ
สติ๊กอันนี้คุณหยัง
ปูหมา
สติ๊ก
อันนี้บันไฮมา
สติ๊กอันนี้คุณหยัง
บั
สติ๊กอันนี้คุณหยัง
โดรา
นี่คุณหยัง
อีดอร่า
ฮะ
ลิง
คุณลิง
เออ
เอิญคุณเนี่ยเปียงให้เกลือดแน่ให้เกลือดคุณ
คุณ
คุณอย่างนี้
ลิง
thank you
เออ
มึงบอกดีๆกับหมากูว่าซั่น อีดอร่า โอ้คารวะหมา
อันนี้บันไฮมา
คารวะกูนี่เป็นหยังคันสิคารวะหมาน่ะบักค่าในกระได
อันนี้มากู
กูเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินซุมื้อบ่ฮู้คารวงคารวะ
นี่เมียกู
คารวะหมาเนี่ยกูสิเอากาวใต้ตากูเนี่ย
มา
ไปได้เด้อแต่ว่าอย่าดม
คนลงปิดเครื่องก่อนอัดวิดีโออยู่
ไอ้บอกปิดเครื่องนะครับ เสียงบ่ได้
แพ้ลูกแพ้
จัดแต่งนะครับ
รถยนต์เราอัดวิดีโอก่อน
นี่ครับมาภาพบรรยากาศครับพี่น้องครับฝนตกลิ้นครับ
เลยปิดเสียงอีโมด
นี่ นี่คือ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพี่บีนัวนะครับ
เด็กๆกินอะไรอ่ะ
เออไอ้สั่นแหละเอามาเดี๋ยวป้ายไหนก่อน
มันมาอยู่ไหน
ทั้งหมดนี้คือทีมงานนะครับ ทีมงานของพี่บีนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ
เว็บไซต์กิ๊กเด้
ไป
มากมองไม่เห็น
เนี่ย
อีกวะ
อีกตัวนอนนี่เต็มมากเนี่ยอยู่
อันนี้ทีมงานช่างนะครับ
อย่างน้อยอีก
สร้างโหด
Get out.
ดอลลาร์งงสรุปกูอยู่จังหวัดไหน
บรรยากาศ แน่นอนนะครับผม
อาบน้ำบ้างนะ
ทอฟฟี่ครับ
ขา
พอดีอัดวิดีโออยู่ครับ
บ้านเขามีบุญบ้านใหญ่ค่ะ บุญใหญ่แห้งหลายค่ะ มือน้าเบิ้งหมอลำเด้อค่ะเพราะสิเป็นระเบียบศิลปินผู้ไทยน้ำวิหกนะคะ แล้วก็นะคะหลักๆฝั่งนู้นก็จะเป็นเสียงอีสานแล้วก็เป็นหมอลำสิ่งแม่บัวผานแล้วก็
อ่า
อ่าซียูโซนฟังคุณค่ะ หมอลำวันเดียวเลยค่ะ ประมาณ เจ็ดแปด คณะนะคะ
โอ้ สุดยอด
ดูให้ตาเปียกตาจื้นกันไปเลยค่ะ
โอเค
นะคะ เพราะงานเรางานใหญ่ค่ะงานใหญ่อีลิค่ะ
โอ้ เออ
หมอลำเราจ้างมา แปด วงค่ะ
โอ้ยสิคักแน่แต่
ใช่ค่ะ เวทีละท่งเลยค่ะ
ตั้งแต่ฟังตั้งเขา
สุดยอดนี่ครับ นี่คือบ้านของทอฟฟี่นะครับ
บอกหมาอยู่ด้วยกัน
บ้านใหม่นะครับ เป็น
นี่คือบ้านของกระตุ้นค่ะแต่จริงๆกระตุ้นก็ไม่พอใจสีเพราะกระตุ้นจะได้สีชมพูค่ะ
อ่ะ ทำไม เจ้าสีไหน
กระตุ้นฮักสีชมพูค่ะ กระตุ้นบ่ฮักสีน้ำตาลค่ะ
อ๋อเหรอ
กระตุ้นมักสีชมพู
อ๋อ โอเค โอเค
อีท็อปมึงบอกว่าบ้านหลังนี้มึงสิอยู่เอาเว้นบ่
แมน
แต่ว่าสติ๊กสีบอกว่าสีให้หมาอยู่นะมึง
เออล่าสุดเอ็มดูดิบอกว่าสีสั่งให้หมาอยู่ เดี๋ยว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 สติ๊ก
ก็บ่เป็นหยัง
ลิง อันนี้คุณหยัง
หลิง อันนี้บ้านบ้านมา
ลิงจอยลิงจอย
หมาไผ ซื้อหยังอีดอลลาร์อีดอลลาร์คุณ
โอเคครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ภาพบรรยากาศของบ้านพี่บีนัวนะครับผม
คุณดอลลาร์ ที่มาคุณดอลลาร์ได้ไหนสี่ขาจังสัน
บีนัวสติ๊กนะครับ
เออเออคุณกับคุณเอิญคุณให้
โอเคครับผมเอามาฝาก
อ่ะเอิญคุณ
แน่
ซ้ำนี่
ไอ้แน่
นะพี่น้องเนาะ
คุณ
เอ้ย
นะครับ
โดราค่ะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
อันนี้ล่ะ เซิร์นไปรับประทานข้าวด้วยจ้ะเด้อไปโมเมนตีของหมาตอนนี้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมืออื่นสีแห่สีแห่ค่ะ เดี๋ยวผ้าแห่มืออื่นโอ้ยเนาะลูก